สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านบางกล้ำนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวัวที่ทำการชนในวันที่ยี่สิบ
น้องโอมาที่มา
พฤษภาคมนี้นะครับ
มาเน่นมา
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวหรือว่าคนเลี้ยงวัววัวเขาเป็นยังไงมานะครับ
ครับ
สวัสดีครับนายวัวครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมมาทีมงานสหายวัวชนนะครับ
ครับผม
ไหนว่าชื่ออะไรเชิญแนะนำตัวให้สมาชิกผมรู้จักนะครับ
อ่าผมชื่อบุรินทร์ครับ
บูลินนะครับบ้าวชื่ออะไรครับ
ครับแต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าที่มาเลี้ยงงัวนี่ก็คือของน้องแก้งเลี้ยงอยู่เพราะมันผมไม่ได้เลี้ยงแต่ว่ามาช่วยสนับสนุน
ครับผมคือว่าเป็นอยู่
อ่าเป็นเป็นเป็นฝ่ายเบื้องหลัง
อยู่เบื้องล่างครับอยู่เบื้องล่างครับผม
กับจ่ายจ่ายจ่ายแต่คนเลี้ยงจริงๆคือน้องบ่าวกับผู้ใหญ่บ้านเจือนที่ลงมาในรายการนะครับ
ครับผม ครับผมครับผม
กับผมกับนัวทุกคนช่วยมัดนะในทีมงานคือช่วยกันนัวตัวเดียวช่วยกันทุกคน
ครับผม
ครับ
วัวตัวนี้มาจากใครนะครับ
อ่าขายขายผู้ใหญ่บ้านเจือนถาจีนกับ
ขายพยาบาลเตือนถาจีนนะครับครับผม
กับผมอยู่นำหน่อยอยู่นำหน่อยของตำบลนำหน่อย
ครับผม วัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อ่าโคดุกดางงามโชคลุงทวีศัพท์กับ
ครับผม โคดุกดังโฉงามลุงทวีศัพท์นะครับ
อ่าโคดุกดางงามโชคลุงทวีศัพท์
ครับผมอายุกี่ปีแล้วครับนายว่าครับ
ครับ ตัวนี้แปดปีว่าเก้าปีเลยครับ
แปดปีว่าเก้าปีแล้วนะครับครับผม
กับกับกับยืงแนงลกยืงแนง
เป็นทายากันเลยในในว่าพอสามไหมครับ
อ่า ตัวนี้นี่โหลกของ โหลกงัวพ่อหมอจักรบีแต่ผมอย่าบอกเลยนะ
อ่าครับได้ครับครับผม
อ่าไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกกับงัว
ได้ครับผม ขออยากสอบถามหน่อยว่านะครับผ่านการชนเมื่อกี้คำตัวนี้
กับ ตัวนี้ไหมกับไม่ได้ชนหัวที่
บัวไหม แกะรอแกะกล้องรอแจ้งเกิดที่สนามบางกำนี้เลยนะครับ
กับจ่ายจ่ายกายคือเปิดหัวที่นี่เลยพอป้าไปเคียงสามซี่สามซี่บอลแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้โก
ครับผม ได้ครับ ครับผม ครับ
ก็ว่าที่บางกลำมัวมันหมากละเอียดก็เลยป้ามาเคียงที่นี่
มันครับ ครับผม
ครับ
ไหนว่ามาอยู่ขอนี้แล้วกี่วันได้แล้วครับตอนนี้
อ่ากี่วันแล้วนะน้องผมหกหกวัน
หกวัน
ครับผม
การเป็นอยู่สะดวกสบายดีครับไหนว่า
โอ้บายดีครับบายดีขอกระบายพอดีมีทีมงานเนี่ยเตเนี่ยทีมงานของล้านบ่าวเลย
สะดวกสบายดีนะ อ๋อ อ๋อครับครับ
เขามาช่วยดูแลให้ช่วยขอกแล่เล่ขอกแล่ให้
ครับผม
ครับ
อ่าตอนวัวติดคูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมครับไหนว่า
กินดีครับกินปกติแต่ว่าตัวนี้ตัวนี้ปกติแล้วอยู่บ้านโลกกรอกต้องกรอกน้ำครับครับจ่ายจ่ายไม่ไกลกินน้ำเท่าไหร่
ปกติ ต้องกรอกใช่ไหมครับ แต่ว่าพอออก ออกพื้นที่นี่คือว่าอะไรปกติ
ได้ปกติครับ
ครับผม
จ่ายเวลาปรับตัวสองวัน
สองวันนะครับ
สองวันก็คือปกติแล้วพอเขาเขาหัวอายุดี
ครับ
ครับ
ไหนว่าพาวัวเดินมันกิโลได้ครับตอนนี้
อ่าตอนนี้เราก็เบาลงนะ
ครับ
เราก็เบาลงเบาลงก็ ประมาณหกโล
หกโลนะครับ
หกโลเจ็ดโลหกโลประมาณนั้นแต่ว่า
ครับ ประมาณหกโลนะ
เดินเร็ว
เดินเร็ว
เราเดินเร็วเราเดินอัดเราเดินเร็วก็คอยทดลงมาเลยพอจากบ้านเราก็แต่งมานักแหละ
ครับผม ครับผม
ครับก็คือใช้ความสดในอย่างเดียว
นี่นี่ไส้หนองเขานี่จริงถ้าจริงๆดังเดิมแล้วถ้าไม่ทุกขูนี่ดอนนะครับ
ไม่ดอนครับเนี่ยแต่แบบเนี่ยนี่นี่น้องนี่น้องเขาว่าเพิ่งกับเพิ่งมาแตะเพิ่งมาจับกับ
ไม่ดอนไม่ แบบ อ๋อแบบนี้เลยนะครับครับผม
กับแบบนี้นี่ก็น้องเขาเข้ามาช่วยกับกว้านเนี่ยมากกว่าห่วงอย่างแรง
เช้า
กว้านคือคนแต่งคนหนึ่ง
มันครับมันครับ
คนแต่งคนหนึ่งคนตัดหญ้าคนหนึ่ง
ครับ
คนบรรทุกคนหนึ่งควายสนับสนับสนุนด้านหลังไล่คน
ครับ มันครับมันครับ
กับนั้นมันเป็นมัน
อ่า ยานี้ไหนว่าห้าเองหรือหรือว่าซื้อกับสมัคร
ซื้อครับส่วนมากผมจะไปผมจะไม่ไปอาจจะไปที่โรงพยาบาลสัตว์อ่าอ่าที่พัทลุง
ซื้อนะ ปัทลุงครับผม
โรงพยาบาลหัวชนกับโรงพยาบาลหมอเพราะว่ากว้านในเลี้ยงกันก็ทำงานที่นั่น
ใช่ครับ ครับครับครับ
ครับครับ
รอบนี้ หลังกายหนองวัวที่ผ่านในสายตาไหนวัวมามีความสดความผอมความสมบูรณ์ขนาดไหนครับวัวครับ
ผมมาพร้อมนะครับว่าคือรอครับคือตอนนี้
ผอมปะทะนะครับ
สี่ห้าวันนี้เราก็แต่งความสดแหละ
ได้ครับ
แต่งสดแหละคือสภาพร่างกายหัวอายุเราดีแล้วก็แต่งความสดอย่างเดียว
แต่งสดนะครับ แต่ว่า นี่ในสายตาผมที่เขายืนนี่ก็คือสง่าราศีจับเลยครับคนสวยมาหมาเลยเลี้ยงสมบูรณ์อะไรว่าแต่งถึงนะครับ
กับกับ กับแต่งถึงแต่งถึงควานแต่งถึงมากควานแต่งดีมากเอาใจได้ดีมาก
ผมขอครับ ผมขอถามนะครับไหนว่าตอนนี้มีความมั่นใจแค่ไหนครับ
อ่าผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ครับผม
วันชนเนี่ยคือทางวัวทางไหนวัวทางเจ้าของเองคือพร้อมปะทะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
พร้อมครับพร้อมพร้อมพร้อมหมดพร้อมหมดกับทีมงานพร้อมทุกคนพร้อมแล้วก็รวมใจกันได้ทุกคน
ได้ครับ ครับผม ขอถามอีกสิ่งหนึ่งครับ
ครับ
นายวัวให้นายวัวฝากถึง เอฟ ซี หรือสมาชิกที่คนติดตามเลยครับ
ครับก็มาเชียร์นะครับมาเชียร์เราเปิดวัวไหม
ครับ ครับ
วัวเลี้ยงกันมาระยะยาวนาน ทีมงานต่อโซ่กันมา ใช้เวลานานพอติดโควิดมั่งง่วงไม่บายมั่ง
มันครับ
แต่ว่าทุกคนช่วยดูแลเพราะว่าเจ้าบ่ทีมงานนี้ก็จะช่วยดูแลหัวตัวเดียวนี่
ได้ครับ
แค่สิบคน
ครับ
ก็คือเราไม่ต้องการเลี้ยงมากเพราะว่าต้องการให้ดีเป็นตัวตัวไป
ครับผม
ครับก็คือทุ่มเทให้ไปเลย
ครับผม
มีอะไรคือถึงหมอถึงยา
ครับ
ครับถึงแต่งถึงถึงเลี้ยง
ยังไงก็ ได้ครับก็ให้มาเป็นแหล่งใจแหล่งเชียร์น้องเขานะครับ
ครับครับ ครับขอบคุณมาก
ครับยังไงก็ผมก็ขอให้ในวัวเราก็ทีมงานนะครับ
ครับ
เอาเบี้ยเอาชัยชนะลบขายลบเลือนนะครับแล้วก็ครับผมแล้วก็ให้เป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องวัวด้วยที่ว่าเปิดประเดิมวัวแหลกครั้งนี้
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม ครับผม
ให้เอาชัยชนะเอาเบี้ยลบขายนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะว่าท่านผาคุณมาครับสวัสดีครับ
ครับผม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 